นะ ในชั่วโมงนี้นะครับ ก็เป็นการซูมวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เนื่องจากชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมันตรงกับวันหยุดเนาะ ก็เลย เดี๋ยวจะ ทบทวนความรู้แล้วก็เสริมให้นะครับ ตรงนี้ ทางบ้านเรามีทั้งหมด 22 คนที่โรงเรียนมาด้วยกัน 4 คนนะครับใส่ตรง โอเค เรายังคงมาตรการอยู่เนาะนะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศในห้องเรียนนะครับ ว่าครูจัดการเรียนการสอนอย่างไรเนาะ เดี๋ยว share screen ไปหน่อยแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวคุณครูแชร์ให้
คุณครูครับตกลงขาดใครนะครับ
อะไรนะครับ
กี่คนครับตกลงขาดใครนะครับ
ตกลงตอนนี้เลขที่1เลขที่3เข้ามาแต่ไม่ตอบคุณครู เลขที่7เลขที่8เลขที่9เอา7มาแล้วเนาะ
เจ็ดเข้าแล้วครับ
โอเค7เข้าแล้ว8ก็เข้าแล้วโอเค เลขที่9
เก้าไม่มาครับเก้าไม่มา
9 12
ไม่มาครับ
ไม่มาเนาะ19
มาแล้วค่ะ
19มาแล้วเหรอ
ตัว น่าหนาแล้ว
ไหนครับ19 19ทักทายหน่อยเร็ว19
ไม่มี พวกเราดูสไลด์พวกเรา
ไม่เห็นมีเลย19
ขวัญมายังอ่ะ ไม่มี
เนาะ
ไม่มี
24
น่าจะยัง
มี
ที่สี่แล้วก็ที่โตเปิด
นะเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวคุณครูขอเช็คอีกรอบแล้วกัน
โชเฟอร์ตอบด้วย
นะ ตอบคุณครูหน่อยครับเนาะทักทายคุณครูหน่อยจะได้รู้ว่าเราเข้ามาฟังครูไม่ได้เปิดแล้วทิ้งไว้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับช่วงท้ายจะเช็คอีกรอบ
ตกลง ตกลง
ในช่วงนี้
1 9 12 19ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ 12 19 24
1 9 12 19 24ด้วยเหรอครับ
24ด้วยครับ
24มาแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็ไม่เห็นตอบคุณครูอ่ะ ไม่รู้ว่า
นานนะครับ
มาแล้วเหรอ โอเคอ่ะ24ผ่านนะ
ครับตะกี้พูด
โอเคนะครับอ่ะ
เสร็จก็คุณน้องผมก็
ในเรื่องการปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น นะครับ ขออนุญาตนะครับดูครับผม AI โทรหา ไม่ใช่ AI ที่หุ่นยนต์ อ่ะการปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้นนะครับในชั่วโมงที่แล้วนะเป็นวิดีโอคลิปนะครับเดี๋ยวครูขอทบทวนให้แล้วก็เดี๋ยวเสริมเนื้อหาให้นะครับใครที่มีหนังสือ หนังสืออยู่กับตัวนะครับเปิดได้เลยครับเปิดดูสารบัญซิอยู่หน้าที่เท่าไหร่เลย สมัยสุโขทัยอาณาจักรสุโขทัยนะครับ
ที่57
อันนี้ไม่ได้หนังสือมาหรอ
ผมมีหนังสือมาอาณาจักรสุโขทัย 57 ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าจะตารางของทางนี้นะ เรื่องการปกครองสมัยสุโขทัยนะครับเราแบ่งยุคสมัยออกเป็น2ช่วงนะก็คือช่วง สุโขทัยตอนต้นกับตอนปลายนะครับแบ่งเป็น2ช่วงนะครับเดี๋ยวไปดูตอนต้นก่อนการปกครองเป็นแบบไหน ในช่วงแรกเริ่มเนี่ยอาณาจักรสุโขทัยมีอาณาเขตไม่กว้างครับก็คือ ยังไม่ยิ่งใหญ่ยังไม่ใหญ่อะไรมากมายนะครับการปกครองเนี่ยจึงเป็นเรื่องง่าย เขาจึงใช้รูปแบบการปกครองแบบครอบครัว เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรเป็นพ่อปกครองลูกอะคือคนในครอบครัว นะใครที่เป็นนะครับพ่อก็จะทำหน้าที่ดูแลนะครับลูกได้ครับได้ครับผมที่เหรอ หนาวเหรอ เป็นหมดเลยเหรอ โอเคอ่ะ ขออนุญาตฟรีเพื่อนที่โรงเรียนหลัง ในช่วงแรกนะครับก็ยังเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวของอาณาจักรนะครับการปกครองด้วยประชากรที่ยังไม่เยอะนะครับเราจึงใช้การปกครองแบบเรียบง่ายไปก่อนนะครับ การปกครองเนี่ยสองระยะตรงนี้นะก็คือตอนต้นนะแล้วก็ตอนปลายนะครับเราไปดูตอนต้นก่อน ตอนต้นเนี่ย ช่วงปีพุทธศักราช 1792 ถึง 1841 นะครับ หลังจากที่พระองค์ศรีธาที่ได้สถาปนาอาณาจักรแล้วเนี่ยก็ได้จัดระบบการปกครองขึ้นมานะซึ่งระบบการปกครองเนี่ยเป็นแบบเหมือนกับครอบครัวนะมีพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับเป็นผู้ปกครองเป็นหัวหน้าครอบครัวประมาณนี้นะครับเรียกว่าการปกครองแบบปิตุราชาธิปไตย นะหรือว่าพ่อปกครองลูกอะไรประมาณนี้การปกครองแบบนี้ มีลักษณะสำคัญหนึ่งลักษณะสำคัญที่หนึ่งนะดูนะครับ รูปแบบการปกครองเป็นแบบ พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงมีฐานะเป็นผู้ปกครองสูงสุดหมายความว่ายังไงสูงสุด มีใครสูงกว่านี้ไหมมีใครมีอำนาจมากกว่าพระมหากษัตริย์
ไม่มี
ไม่มีนะครับก็คือมีอำนาจสูงสุดสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ว่า พระมหากษัตริย์เนี่ยมีฐานะเป็นเสมือนสมมุติเทพ เคยได้ยินคำนี้ไหมสมมุติเทพ คือสมมุติว่าเป็นเทพเลย เทพเจ้าก็ต้องทุกคนต้องเคารพกราบไหว้บูชาใช่ไหม
ต้องแบบ คารพ
ใช่ใช่ครับนะสมัยก่อนนะในยุคนั้นแต่ว่าในสมัยสุโขทัยเนี่ยรูปแบบการปกครองเนี่ยแบบค่อนข้างใกล้ชิดมากตัวของพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ได้ทำตัวยิ่งใหญ่อะไรมากมายเพียงแค่เป็นผู้ปกครองเสมือนพ่อที่ปกครองลูกในครอบครัวนี่คือลักษณะนะครับสองลักษณะที่สอง พระมหากษัตริย์เนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเปรียบเสมือนบิดากับบุตรเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ มีพระนามคำนำหน้า ว่าพ่อขุน พ่อขุนคำว่าขุน เคยไปดูเคยเห็นเขาเล่นหมากรุกนะ มันจะมีตัวขุนใช่ไหมที่เป็นตัวที่ตัวใหญ่ๆมี
เคยเล่น
ใช่ครับก็จะมีอำนาจใช่ไหมครับก็เรียกว่าพ่อขุนแต่คำว่าพ่อก็คือมาจากผู้ปกครองนั่นเองนะครับอันนี้คือลักษณะนะลักษณะที่สาม การปกครองเนี่ยลดหลั่นกันเป็นชั้นๆลงไปนะครับโดยการปกครองเนี่ยให้ครอบครัวเหมือนกับครอบครัว นะรวมกันเป็นบ้าน รวมกันเป็นบ้านในบ้านนั้นนะก็จะมีพ่อบ้าน ไม่ใช่พ่อบ้านใจกล้า คือพ่อบ้านคือคนที่เป็นหัวหน้า ดูแลในบ้านนะครับแล้วก็คนที่ถูกปกครองจะเรียกว่าลูกบ้าน นะ หลายๆบ้านรวมกันเป็นเมือง เมืองก็คือหลายๆบ้านรวมกันแล้วก็จะมี คำว่าขุน ก็คือคนที่ดูแลเมืองนะ สองชั้นแล้วนะมีพ่อบ้านแล้วก็มีขุนแล้วนะสูงขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็ หลายๆเมืองรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอาณาจักร อาณาจักรเป็นไงยิ่งใหญ่นะ
ใหญ่
ยิ่งใหญ่นะในอาณาจักรเนี่ยก็จะมีคนที่มีอำนาจมากที่สุดก็คือพ่อขุน เป็นพ่อขุนนะครับเป็นผู้ที่มีอำนาจที่สุดนะครับเรียกว่าพ่อขุนเหมือนกับที่เราเรียกพ่อขุนรามคำแหงใช่ไหมก็คือเป็นผู้ปกครองอาณาจักรนั่นเองนะครับ อันนี้คือลักษณะที่สามเนาะ ลักษณะที่สี่ครับ พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงยึดหลักธรรมทางศาสนา ในการบริหารบ้านเมือง ซึ่ง ประชาชนเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนได้รับอิทธิพลไปด้วยเพราะพระมหากษัตริย์เนี่ยพระองค์ทรงนะทำนุบำรุงศาสนาประชาชนเขาก็นะมีจิตศรัทธาตามไปด้วยในการปกครองเนี่ยเมื่อทุกคนเป็นคนดี นะครับเป็นไงการปกครองง่ายไหม ทุกคนรู้หน้าที่ใช่ไหมอันไหนดีอันไหนชั่วทุกคนรู้ นะครับดังนั้นในการปกครองเนี่ยมันจึงไม่ค่อยมีเรื่องวุ่นวายอะไรนะครับถ้าทุกคนรู้ในเรื่องของหลักธรรมตรงนี้นะครับ นอกจากนั้น ยังมีการปกครองแบบทหาร แอบแฝงอยู่ด้วย ยังไง ในระยะแรกเนี่ยสุโขทัยจะต้องต่อสู้กับอาณาจักรข้างๆ เพื่อที่จะคงความมีอำนาจอยู่นะครับทีนี้ในการต่อสู้เนี่ย สมัยก่อนยังไงเขารบกันก็ต้องใช้อะไร ใช้ทหารครับต้องใช้ทหารในการสู้รบกัน ดังนั้นในช่วงที่อาณาจักรยังไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมายจำนวนทหารเนี่ยก็มีน้อยแล้วทำยังไงอ่ะเมื่อทหารไม่พอ ก็จะมีการเกณฑ์ ชายฉกรรจ์ ชายฉกรรจ์เป็นยังไงครับชายฉกรรจ์ทางบ้านอธิบายได้ไหมว่าชายฉกรรจ์คืออะไรคือใคร
คนที่เขามีกล้ามค่ะแล้วก็
คนที่โอมิก้า
ที่แข็งแรง
ชายฉกรรจ์คือใครครับ
ไม่ใช่การคือคนที่สูงเกิน180
โอ้โหนี่นิยามไปเป๊ะมากเลยนะ ก็คือคนที่เป็นชายชาตรีนะครับวัยกำลังเขาเรียกว่าวัยกำลังแข็งแรงนะครับ
ลง
เกณฑ์ไปเป็นทหาร เวลามีศึกสงครามเนี่ยจะได้ช่วยกันรบ แล้วถ้าไม่มีศึกสงครามอ่ะ ก็ใช้ชีวิตปกติไปอยู่กับลูกกับเมีย นะครับ คือสมัยก่อนนักเรียนต้องเข้าใจไว้ว่าในสมัยก่อนเนี่ย เวลาเขา ขยายอาณาจักรเนี่ยอยากได้พื้นที่เพิ่ม
ต้องสู้
ต้องสู้ รบกันเลย อยากได้ใช่ไหม ยกกองทัพไป ถ้าชนะก็ได้
ได้
ถ้าแพ้ก็ดีไม่ดีเดิมพันเสียเงินด้วย ดังนั้นคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขารบกันเขาสู้กันเนี่ยเขาจึงตั้งใจมากๆยอมแม้กระทั่งพลีชีพ ตัวเองตายไม่เป็นไรขอให้รบชนะเพราะถ้ารบชนะปุ๊บเป็นไงเราได้อาณาจักรเพิ่ม แต่ถ้าแพ้ล่ะ ลูกหลานเราต้องกลายเป็นทาสเขา นึกออกปะนึกภาพออกใช่ไหมเห็นไหมครับ ดังนั้นบรรพบุรุษของเราเนี่ยกว่าเขาจะสร้าง บ้านเมืองให้ได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเสียสละชีวิตทุ่มเทแรงกายแรงใจมาก นะครับดังนั้นเวลาเรารำลึกถึงนะครับ นาบรรพบุรุษเนี่ยขอให้ตั้งใจนิดหนึ่งอย่างเพลงชาติเนี่ยกว่าจะได้ประเทศชาติมาสมัยนี้ทำงานได้ไหม อยากได้เมืองไหน ไปตีอะไรได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว ในเรื่องของกฎหมายต่างๆนะครับไม่สามารถทำได้แต่เมื่อก่อนเนี่ย ก็จะมีคำหนึ่งเขาบอกฆ่าได้ก็ได้ครอง
เขาไม่มีกฎหมาย
ใช่เขาเหมือนกับว่า ใครที่เก่งใครที่ มีอำนาจคนนั้นก็ชนะไป ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องสืบเลือดเนื้อเชื้อไขจากกษัตริย์อะไรแต่ถ้าคุณ รบชนะคุณเก่งเหมือนฝรั่งนะคุณสามารถเอาชนะเขาได้คุณก็ได้เป็นใหญ่ ประมาณนี้แต่ยุคสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีการสู้รบที่จะแย่งชิงดินแดนอะไรประมาณนี้แล้วนะครับก็เป็นในเรื่องของกฎหมายไปแล้วนะครับนี่คือรูปแบบการปกครองแบบทหารที่ยังมีอยู่เนาะในตอนนี้นะครับโดยมีเห็นไหมครับชายฉกรรจ์ทุกคนต้องเป็นทหารแล้วก็มีพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นจอมทัพ
จะซื้อ
จอมทัพก็คือ เป็นแม่ทัพ นะสมัยก่อนเขาสู้กันเนี่ย คนที่เป็นแม่ทัพเนี่ย จะถูกมองว่าเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด เมื่อทหารสู้กันเนี่ยนึกออกไหม จะมีแม่ทัพบัญชาการใช่ไหมไปสู้กันไปรบกัน ถ้าแม่ทัพตาย แพ้เลย ดังนั้น ตัวแม่ทัพ ต้องถูกอารักขาอย่าง เข้มงวดเลยนะครับคือมันเดิมพันด้วยตรงนี้เอาเพราะไม่มีแม่ทัพไม่มีคนบัญชาการก็ทำไง ทหารก็วิ่งกระเจิดกระเจิงไปทั่วนะครับดังนั้น ในสมัยก่อนรูปแบบการนะครับรบจะเป็นแบบนี้ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับอย่างนี้เนาะ เป็นการขยายอาณาจักรนะครับในยุคนั้นเนาะ รูปแบบการปกครองเป็นแบบพ่อปกครองลูกนะครับผู้ปกครองมีความใกล้ชิดกับราษฎร เนาะใครมีความเดือดร้อนใจอะไรนะครับก็จะมาสั่นกระดิ่ง ในนี้เราเปิดไปมีไหมในหนังสือเราเปิดไปครับมีไหม สั่นกระดิ่งที่หน้าเมืองจะมีตรงประตูวังเนี่ยหน้าวังเนี่ยจะมีกระดิ่งนะครับมาฝังไว้นะครับพระมหากษัตริย์เขาก็จะออกมาไต่สวนคดีความนะนี่เห็นไหมครับอันนี้คือรูปแบบการปกครองนะผู้ที่ใหญ่สุดคือพ่อขุนนะครับแล้วก็มีประชาชนนะครับตรงนี้ หลักในการปกครองเห็นไหมครับจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ใครเป็นคนสร้างศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง
มันพ่อ
พ่อของรามคำแหงมหาราชใช่ไหมครับ ในใจความศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเห็นไหมครับ ใครจักใคร่ค้าช้างค้า เห็นไหมใครจักใคร่ค้าม้าค้าใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้าหมายความว่าอย่างไง หมายความว่าไงครับทางบ้านบทความนี้ในศิลาจารึก
ซื้ออะไรก็ซื้อ
คือใครจะค้าขายช้างก็ค้าใครจะค้าม้าก็ค้าใครจะ แบบค้าขายพวกเงินทองก็ซื้อขายก็ซื้อขาย
ใช่ เหมือนกับว่าเราได้อิสระเต็มที่ในการดำเนินชีวิตใช้ชีวิตประจำวันนะครับก็คือใช้ชีวิตใครอยากจะทำอะไรก็ทำจะทำอาชีพไหนก็ทำนะครับมีอิสระนะครับตรงนี้เนาะ คล้ายๆหลักประชาธิปไตยเลยเนาะถูกไหมครับ ประชาชนอยู่ภายใต้การปกครองก็จะมีกฎหมายแหละแต่ว่า ก็จะมีความอิสระในการประกอบอาชีพแต่ก็ห้ามทำผิดกฎหมายนะครับไปปล้นไปฆ่าไปเอาเปรียบคนอื่นไม่ได้นะครับตรงนี้ นี่เห็นไหมครับลักษณะการปกครอง นักเรียนดูบทความนิดนึงตรงนี้ นะลองอ่านบทความนะเขาบอกว่าในปากประตูมีกระดิ่งอันหนึ่งแขวนไว้ให้ ไพร่ฟ้าหน้าปก มีถ้อยความที่เจ็บท้องข้องใจ นะ มักจะกล่าวถึง เจ้าถึงขุนบ่อไร้ นะไปลั่นกระดิ่งที่ท่านแขวนไว้ หมายความว่าอย่างไร
ไปสักกระดิ่งที่ ในสวนวัง
ที่พระมหากษัตริย์เข้าสู่แขวนไว้เพื่ออะไรเพื่อ
เพื่อ จะได้ให้รู้ว่าเรา มีอะไรบอกมาหรือ
มี
เพื่อ
เดือดร้อนอะไร
ใช่
เดือดร้อนอะไรมีคดีความมีอะไรที่มันทุกข์ร้อนใจได้รับความไม่เป็นธรรมอะไร ก็ไปสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้ที่หน้าประตูเมืองประตูวังนะครับนี่อันนี้เหมือนในภาพเห็นไหมครับนี่คือภาพจำลองเนาะในการใช้ชีวิตในยุคนั้นก็คือใครนะมีเรื่องอะไรก็ไปสั่นกระดิ่งแล้วยังไง แล้วใครออกมาตัดสิน พ่อขุนเลยนะครับตัวของพระมหากษัตริย์เองก็ออกมาตัดสินคดีความ นะอาจจะ ไม่เชิงเหมือนกับในศาลในปัจจุบันหรอกอาจจะประมาณว่าเรียกมาคุยกันสิอ้าวมีเรื่องเนื้อเดือดร้อนอะไรอะไรเอาเปรียบกันหรือว่าทะเลาะกันอะไรกันเอาไหนเรียกมาเจ้าทุกข์มาอธิบายหน่อยว่าเรื่องราวเป็นยังไงแล้วก็ตัดสินไปนะครับนี่คือรูปแบบนะครับในการปกครองตอนนั้นเนาะมีการสั่นกระดิ่งเนาะแขวนกระดิ่งไว้ที่ประตูเมือง นี้เป็นกระดิ่งร้องทุกข์จำลองนะครับที่ในสมัยสุโขทัยเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าจำลองว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับคือแขวนไว้แต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นกระดิ่งน่าจะเป็นระฆังนะใหญ่มากเลย <laughs> นะครับเนาะสั่งทีน่าจะดังไปทั่วทั้งเมืองนะครับจะได้รู้ว่ามีเรื่องราวอะไรใช่ไหมครับ นอกจากนั้นบางครั้งเนี่ยอันนี้มันเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเครื่องส่งสัญญาณใช่ไหม
ก็มีข้อติด
ใช่บางครั้งเนี่ยก็เป็นการตีกลอง ปัจจุบันรูปแบบอย่างนี้ยังมีอยู่ไหม
ไม่ เพราะเขาไม่มีการสู้รบกันแล้วไอ้พวกแบบนี้เขาเลยไม่จำเป็น
ยังไม่จำเป็นใช่ไหม
ถ้าจะแบบว่าถ้าจะใช้จริงๆก็ โทรไป
นะเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วแต่ก็ยังมีอยู่ที่หนึ่งที่ยังใช้รูปแบบนี้อยู่
เป็นสวัสดี
ไม่นึกให้ดีนึกให้ดี
วัด
ที่วัด ทำไมอ่ะพระท่านจะตีใช่ไหม
พระท่านจะเรียก
ให้สัญญาณใช่ไหมครับนักเรียนทางบ้านนึกออกเนาะปัจจุบันรูปแบบการตีระฆังตีร้องฆ้องเป่าเนี้ยปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะที่วัดใช่ไหมครับนะอย่างเช่นเวลาใกล้เพลใช่ไหมพระท่านก็จะเคาะระฆังตีกลองใช่ไหมครับให้รู้ว่าถึงเวลาแล้วนะอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นรูปแบบเหมือนสมัยก่อนเหมือนกันสมัยก่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือรูปแบบในการปกครองในตอนนั้นโอเคนะ หลักต่อไปทศพิธราชธรรม อันนี้เรียนแล้วถูกต้องไหม
ไม่รู้
เรียนแล้วและเรียนแล้วหรือยัง เหมือนคุ้นๆว่าในโซเชียล teacher สอน
แล้วครับในโซเชียลครับจำได้ครับ
ดีมากดีมาก มันคืออะไรครับหลักทศพิธราชธรรมมันคืออะไร มันคืออะไรครับมันคืออะไร ทศพิธราชธรรม ทศแปลว่าสิบ
กับ ประการของพระมหากษัตริย์ครับสำหรับพระมหากษัตริย์
เป็นเขาเรียกอะไรเป็นหลักธรรมที่สำคัญที่พระมหากษัตริย์หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยจะต้องยึดปฏิบัติ มีด้วยกันอยู่10 ข้อทศแปลว่า10การให้ ให้ยังไงให้อะไรหมายความว่ายังไงการให้
ให้ของ แบ่งปัน
ให้สิ่งของ ยังไงอ่ะ อย่างเช่น
แบ่งปันอย่างนี้หรือเปล่า
แบบเกิดศึกสงครามหรือว่านะบ้านเมืองนะเกิดภัยแล้งอะไรพระมหากษัตริย์ก็จะแบ่งปันใช่ไหมอันนี้ได้เรื่องการให้การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย
แลกกัน ก็
ยังไงอ่ะ
แต่งตัวให้สุภาพสุภาพเพราะว่าคนจะได้มานับถือ
ใช่ครับแต่งกายให้ถูกต้องนะครับให้เรียบร้อยเขาเป็นถึงพระมหากษัตริย์
แล้วก็พูดปกติพูด
วาจา
ไม่พูดคำหยาบต้องพูดเพราะๆเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่ศรัทธา
ใช่ใช่ใช่ความเสียสละอันนี้รู้อยู่แล้วความซื่อตรง อ่อนโยน ข่มกิเลส ความไม่โกรธไม่เบียดเบียน นี่คือหลักธรรมทั้งหมดเลย นะแล้วนักเรียนรู้จักศีลห้าไหมครับเคยได้ยินศีลห้า
เคย
ศีลห้าเป็นศีลห้าข้อมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่ง
ก็ที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งมีอะไรบ้างศีลห้าข้อที่หนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ ตรงกับในนี้บ้างไหม ศีลข้อที่หนึ่งตรงกับหลักทศพิธราชธรรมไหมครับตรงกับข้อไหน
ไม่เบียดเบียนความไม่เบียดเบียน
ไม่เบียดเบียนตรงอย่างข้ออื่นไหม
แล้วก็ ความไม่ขาดจากความ
ไม่ขาดไม่คลาดจากธรรมการให้ก็ไม่ให้อภัยด้วย
กล้า ความอ่อนโยน
ความอ่อนโยนก็ได้ศีลข้อที่หนึ่งข้อที่สองว่าไง ศีลข้อที่สองว่าไง
มันขึ้นว่าอีก10 นาที
ข้อที่สองศีลข้อที่สองศีลห้าข้อที่สองว่า
ไม่เป็นผู้ผิดกา
ไม่พูดโกหกค่ะ
สองไม่ลักทรัพย์
ไม่รับ
หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์เอาไม่ลักทรัพย์มีตรงกับข้อไหนบ้างในทศพิธราชธรรม
ความซื่อตรงครับอันนี้ชัดมาก
ความซื่อตรงโอเคตรงเลยนะ สาม
ไม่รู้ผิดกา
ไม่ประพฤติผิดในกาม ตรงกับข้อไหน
ข่มกิเลส
นะ
ข่มกิเลส
ใช่การข่มกิเลสตรงข้อที่ศีลข้อที่สี่
ซื่อตรง
ศีลห้าข้อที่สี่ว่าไง
ข้อที่สี่
สามารถตอบได้ไหมศีลห้าข้อที่สี่ว่าไง ไล่ไปสิ ข้อที่สี่ว่าไง
ไม่ลักขโมยใช่ไหมคะ
ไม่รักไปแล้ว
ห้ามกินเหล้า
ข้อที่สี่คือไม่พูดปด
กินเหล้าเมายา
นะไม่พูดปดพูดเท็จ
ก็
พูดโกหกต่างๆตรงไหมตรงไหมตรงนี้มีไหมข้อไหน
ความซื่อตรงเหมือนเดิม
ความซื่อตรงอาจใช้ได้โอเควาจาได้ไหม
ได้
วาจาก็ได้ใช่ไหมครับ
แล้วก็
สุดท้ายสิ่งข้อที่ห้า
ห้ามกินเหล้าเมายา
ไม่ ยุ่งกับสุราสิ่งเสพติด ตรงกับข้อไหน
ข่มกิเลส
การข่มกิเลสอดทนใช่ไหม
อดทน
ตรงนี้เห็นไหมครับนะไม่ใช่แค่ เฉพาะพระมหากษัตริย์นะครับที่สามารถยึดหลักทศพิธราชธรรมประชาชนทั่วไปก็สามารถใช้หลักธรรมนี้ได้ นะครับอาจจะเลือกมาเป็นบางข้อในการ ยึดเป็นแนวทางแนวปฏิบัติได้เหมือนกัน เนาะตรงนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะตรงนั้นนะครับโอเคนะอ่ะ เหลือเวลาอีกประมาณ 7-8 นาทีอ่ะเดี๋ยวขอสรุปก่อน วันนี้เรียนเรื่องการปกครองในสมัยสุโขทัยตอนต้น รูปแบบการปกครอง เป็นยังไงบ้างที่เรียนไปเมื่อสักครู่
รูปแบบปกครองแบบปกครองแบบในบ้านคือก็
แบบ ปกครองแบบพ่อและลูกค่ะ
คือแบบ
พ่อปกครองลูกมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไร
แล้วก็ปกครองลูก
แล้วก็ปกครองทหาร
แบบทหารแอบแฝงอยู่ด้วยเช่นการเกณฑ์ทหารไปทำสงครามมีอะไรอีก กิ
กระดิ่ง
ง
กระดิ่งครับพอเดือดร้อนก็จะไปสั่นกระดิ่งแล้ว พ่อหลวงพ่อขุนใช่เขาก็จะมา ต้องเรียกมาคุยกันครับก็ตัดสินว่าใครผิดใครถูก
ตัดสินพิพากษาว่างานตัดสินคดีโอเคโอ้นี่เห็นไหมรูปแบบการปกครองตอนต้น
ครับ แต่วันทอง
เป็นไง
ใช่ใช่วันทอง
ดูแล้วเป็นไงคิดว่ารูปแบบการปกครองในสุโขทัยตอนต้นเนี่ยเอามาใช้ปัจจุบันได้ไหม
ถ้าใช้มันก็ใช้ได้ แต่ตอนนี้มันก็ไม่
ใช้ได้ไหม ทางบ้านคิดว่าใช้ได้ไหมครับ
แต่ก็อาจจะปกครองทหารผมว่ามันก็ไม่น่าจะจำเป็นมาก
เอาทุกวันนี้มีนะ
อ้าวใช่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 
ทุกวันนี้มีการเกณฑ์ทหาร
ทั้งตำรวจทั้ง
ใช่ แต่ว่าเวลาใครมีเรื่องเดือดร้อนใจไม่ต้องไปสั่นกระดิ่งนะ ไปแจ้งความที่โรงพักได้เลย
เดินเข้าไปหาเลยครับไปแจ้งศาลไปขึ้นศาล
ใช่นะครับอันนี้ก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงในตามยุคตามสมัยโอเคก็ถือว่านะครับพอสามารถสรุปได้บ้างนะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเนี่ยจะเป็นวิดีโอคลิป จะเป็นเรื่องของการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลายอันนี้ตอนต้นไปแล้วนะครับก่อนจะจากกันไป ขออนุญาตเช็คชื่ออีกรอบหนึ่ง จะดูว่าใคร
นี่
อยู่หรือเปล่า เลขที่หนึ่งเข้ามาแล้วหรือยังครับเลขที่หนึ่ง
มาแล้วครับ
เลขที่หนึ่งเลขที่หนึ่งมาแล้วเหรอครับอยู่ไหนเอ่ย
โอ้ยครับ
ใช่ครับเนย
คนมาแล้ว
หนูเห็นเนยค่ะ
ไม่เปิดกล้องเปิดไมค์ครับไม่เปิด
คือถ้านักเรียนไม่เปิดกล้อง
เปิดไมค์
ก็ไม่เป็นไรเปิดไมค์หรือว่ายกมือก็ได้ให้คุณครูรู้ว่านักเรียนยังดูคุณครูอยู่ครับ
มันวิ่งปิดกล้อง
เลขที่หนึ่งนะ
หวานหน่อยสิ
เจ็ดอะไร
เนย
เลขที่หนึ่งเงียบเลยอ่ะ แต่อยู่ในนี้ใช่ไหม อยู่ในห้องใช่ไหมครับ
ตีกล้องมันก็เลย
ครับ
ใช่ไหมอยู่ในห้องเนาะ
อาจจะมีที่น่าจะรัก
โอ้เลขที่หนึ่งเดี๋ยว ต้องบอกเลขที่หนึ่งนะคราวหลังต้องทักทายคุณครูหน่อยเลขที่สามมาแล้วเนาะ
อยู่
เลขที่สาม
ก็ต้องเปิด
ฮัลโหลเลขที่สามครับ
วันที่จะแล้ว
สาม สามกระปุก
แชมพู
คือเข้ามาแล้ว คุณครูก็ไม่รู้ว่าเรายังดูยังฟังคุณครูอยู่ไหมถ้านักเรียนฟังนักเรียนก็ต้องตอบหรือว่าแสดงอะไรสักอย่างให้รู้ว่านักเรียนเรียนอยู่นะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณครูจะเข้าใจว่านักเรียนไม่ได้เรียนเปิดทิ้งไว้นะครับ เลขที่สามเงียบนะ เลขที่เก้า ไม่เข้าเนาะเข้าไหม
ที่สามยกมือครับ
ยกมือนะคะ
ไหนเลขที่สามโอเค โอเค กระปุกโอเคนะคราวหน้าตอบคุณครูหน่อยนะลูกนะโอเคกระปุกผ่านนะ เลขที่เก้า
ไม่เข้าครับ
เลขที่เก้าไม่เข้านะโอเค12
ไม่เข้าค่ะ12ไม่เข้า
12 ก็ยังไม่เข้า
ไม่เข้าครับ
โอเค12นะ19
19 ครับ
หวานตอบด้วย
ใช่ครับ19ค่ะ
ไหนอะตรงไหนลูก
หวานนะครับเกือบอันสุดท้าย
ปิดกล้องปิดไมค์ค่ะ
อ๋อนี่เหรออ๋อหมูหวานหมูหวาน
หวาน
เปิดไมค์หรือว่ายกมือสักหน่อยข้อความก็ได้ครับ จะได้รู้ว่าเราอยู่
ที่12มาแล้วครับ ได้ที่ 12มาแล้วครับ
ฮะ ไหน 12
เพิ่งมาครับ เพิ่งมาครับ 12
เปิดไปหน้าที่สองครับคุณครู
เอาเหรอ
หน้าสอง
12ทักทายหน่อยเร็ว12ครับ
เกรด12ครับกำลัง connecting to audio
เกรซ
เฟส
เกรซเกรซครับ
เฟ ส
มาแล้วครับ
เฟ สตอบด้วย
เกรซครับ
ใช่ไหม เปิดชั่วโมงแล้ว
ทักทายคุณครูหน่อยแล้วเกรซ นะเงียบไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก
อ๋อเนยเปิดกล้องครับได้ที่หนึ่งเปิดกล้อง
โอเคอ่ะถือว่าเข้ามาแล้วนะ12
เราไปเอามะพร้าว
19อ่ะ19
หนึ่งมาครับหนึ่งเปิดกล้องครับเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้เนยเปิดกล้องแล้วครับ
ไหนอ่ะ
เลขที่หนึ่งอะครับเป็น
เมื่อกี้นายเนยยังบอกว่า
ไป นี่ค่ะ
ไปหยิบมะพร้าวอยู่เลย
นะครับเปิดแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
นี่เหรอ อ๋อโอเคโอเคนะเลขที่หนึ่งเข้าแล้วนะ โอเคครับ
ครูก็เปิดมาให้เราเลย
โอเคคือถ้า
บังคับกดไว้
นักเรียน เข้ามานักเรียนเรียนกับคุณครูนะครับในการซูมนะครับซึ่งครูจะเว้นสัปดาห์นักเรียนต้องทักทายต้องตอบนิดนึงนะเพราะว่าคุณครูก็ไม่รู้ว่าเราเข้ามาแล้วเรา ฟังคุณครูหรือเปล่า นะครับตรงนี้เนาะสำคัญนะครับขอรบกวนนักเรียนนะทักทายตรงนี้นะครับโอเค นะก็ชั่วโมงนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทางบ้านนะโอเคนะทางบ้านเข้าใจนะครับ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าจะเป็น วิดีโอคลิป นะครับเป็นวิดีโอคลิปที่โรงเรียนก็มีด้วยกันอยู่4คนนะครับทางบ้านถ้าเหงา
ก็มาได้
ก็มาได้
ได้มานะ
หรือว่าทางโรงเรียนถ้าเหงาก็อยู่บ้านได้ ไม่ใช่นะโอเคนะครับชั่วโมงนี้วิชาประวัติศาสตร์มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เฮ้ย ลืมถ่ายรูปร่วมกันขอโทษที โอ้ยขอโทษมาถ่ายรูปร่วมกันตรงนี้เข้ามาหน่อยแล้ว
ลูก
นะเดี๋ยวนะ ใกล้ไปอย่าเว้นระยะห่างเว้นระยะห่างนิดนึงโอเค
โอ้โห
มาทางบ้านถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวถอยมาอีกโอเคนะเห็นทุกคนไหมหนึ่ง
ปกป้องตลกไม่เคยเปลี่ยน
เปิดกล้องเลยนะหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะครับ
แล้วคือบังกันหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงแป๊บ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้ยโอเคนะ
นี่คณะกลุ่มหาปะเนี่ย
รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างอยู่เต็มหลังไปหมดเลย โอเคเจอกันชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ
ป้องจุ๊บกล้องเลยจุ๊บกล้องไหน